สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพยาบาลยอดนักเล่าเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแนนมีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้ฟังเนาะเป็นเรื่องที่แบบอยากจะแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆนะคะ ก็คือว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยฟังข่าวนะคะ ทางโทรทัศน์เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเอ่อมีคนนะคะติดอยู่ในห้องน้ำนะคะ ซึ่งลูกบิดเนี่ยมันมีปัญหา ก็เลยทำให้เขาติดอยู่ในห้องน้ำถึงสามวัน อุ้ยนี่ก็เลยมาคุยกันค่ะในบ้านว่าโหถ้าเกิดว่าเป็นเราเราจะทำยังไงอย่างงู้นอย่างนี้งั้นก็มาแชร์ประสบการณ์กัน เพราะฉะนั้นก็จะมาเล่าเรื่องนี้นะคะ ให้เพื่อนๆฟังแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงเรื่องนี้นะคะ เพราะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ถ้าเกิดว่ามันไม่มีจุดที่ว่าทำอะไรช่วยอะไรได้มันก็เครียดนะเอาจริงๆคนเราอ่ะมันต้องอยู่ในสภาวะเครียดมากจริงๆอ่ะแล้วว่ายิ่งรู้ว่าแบบมันไม่มีคนจะกลับมาช่วยเราอ่ะอยู่บ้านคนเดียว อยู่หอคนเดียว อยู่คอนโดคนเดียว มีฉันคนเดียว ไม่มีใครได้ยินไม่มีอะไรมันก็ท้อแท้หดหู่เป็นธรรมดา ทุกคนอาการที่แบบว่าลูกบิดอ่ะมันมีความแบบเสียมันมีความสนิมเงี้ยมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วเพราะว่าในห้องน้ำอ่ะมันมีความชื้นใช่ไหมทุกคนยิ่งแบบห้องน้ำใครที่มันไม่ได้แยกส่วนแห้งส่วนเปียกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งชื้นเข้าไปอีกทุกคนนึกออกไหมอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยการป้องกันนะถ้าเกิดว่าใครที่แบบเพิ่งสร้างห้องน้ำเลยในความคิดของแนนอะแนนจะให้ประตูห้องน้ำเนี่ยมันไม่เป็นลูกบิดให้มันเป็นกรแบบกรสับเหมือนในห้องน้ำตามห้างอะแบบนั้นนะเห็นไหมแบบนั้นนะโอเคนะแนนว่าแบบนั้นมันดูแบบปลอดภัยก็คือสับซ้ายขวาไปคือเวลาจะเปิดก็ปึ๊บเวลาจะปิดก็ปั๊บอย่างเงี้ยมันง่ายมันดีมันแบบโอเคนะถ้าเกิดว่าแต่ประตูที่บ้านตัวเองอะก็เป็นลูกบิดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาบอกกันว่าเราต้องแก้ไขยังไงเพราะมันเป็นลูกบิดไปแล้วไงเราจะแบบเปลี่ยนเลยก็ก็ก็เสียดายตังค์คือประตูใหม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราทำไงนะอืมเพราะฉะนั้นก็คืออะไรนะข้อแรกก็คือเราถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งสร้างห้องน้ำสร้างบ้านอะคุณแยกส่วนแห้งส่วนเปียกแล้วก็ใส่กลอนประตูแบบเป็นแบบสับอะ แบบนั้นนะปลอดภัยนะแนนว่ามันโอเคกว่าเยอะมากอืมอ่ะแล้วก็เราก็ต้องคอยระวังใช่ไหมยิ่งเรารู้ว่าเราอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาอุปกรณ์อะไปวางไว้ในห้องน้ำแหละอย่างเช่นใครที่มีแบบดัมเบลอะเราก็ไปยกไว้เลยคุณเพราะถ้าเกิดว่าประตูลูกบิดมันเสียอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะดัมเบลอะทุบไอ้ตรงลูกบิดอะให้มันพังแล้วพอพังเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบรูอะมันจะเป็นรูอะแล้วมันก็มีทางรอดไงนึกออกไหมอืมแล้วก็ถ้าไม่นั้นก็เป็นอุปกรณ์ช่างก็ได้เป็นสายช่างแบบไขควงไขควงอะไรเงี้ยแล้วก็อ่านดูอะนะตามแบบตามข่าวตามนู่นนี่นั่นนะเขาก็บอกว่าเราสามารถที่จะใช้แกนกระดาษทิชชู่อะ แบบแกนมันเป็นกลมๆใช่ไหมทุกคนสีน้ำตาลนะเราก็พับพับครึ่งเงี้ยมันก็จะหนาใช่ไหมแล้วเราก็สอดไปตรงระหว่างช่องของประตูอะตรงที่มันเป็นตรงลูกบิดอะ มันก็จะแบบถ้าเกิดลูกบิดเก่าอะในความรู้สึกเนี่ยนะมันก็น่าจะแบบรึบลงไปได้แต่ว่าลองที่บ้านแล้วนะแบบว่าลองเลยพออ่านแล้วฉันไปลองทำเลยจ้ะมโนว่าตัวเองอะติดอยู่แล้วก็ใช้แกนกระดาษทิชชู่จ้ะแล้วก็พับครึ่งแล้วก็ทำไม่ออกนะทุกคนมันไม่ออกนะทุกคนมันมันแน่นอะด้วยความที่เราแบบอาจจะเป็นประตูที่ใหม่อยู่อะไรใดๆก็แล้วแต่มันแข็งมันแน่นอะเออไม่ออกเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะหาอุปกรณ์ช่างหรือว่าหาแบบของหนักๆพวกดัมเบลพวกอะไรอย่างเงี้ยไปไว้ในห้องน้ำซะหน่อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเวลาที่เราเข้าห้องน้ำเนี่ยต้องหมั่นสังเกตตรวจเช็คสภาพของลูกบิดตลอดเวลาคุณเวลาที่เราเข้าห้องน้ำเราจะรู้ใช่ไหมยิ่งห้องน้ำบ้านเราหอเราคอนโดเราอย่างเงี้ยเราจะรู้ว่ามันเฮ้ยมันเริ่มผิดปกติแล้วนะมันกรอกแกรกคลอกแคกค อะไรสักอย่างนึงอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบตามช่างหรืออะไรมาดูแล้วว่าคุณเพื่อที่แบบอย่ารอให้มันแบบพังจนคุณติดอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยแก้ไขอันนั้นดีกว่าแล้วก็อีกอย่างนึงนะคุณก็คืออย่างเช่นถ้าเราอยู่บ้านคนเดียวอ่ะเออปกติคนทุกวันเนี้ยเข้าห้องน้ำอ่ะก็จะมีความแบบเอาโทรศัพท์เข้าไปอยู่แล้วเนาะเวลาเล่นเกมบ้างดูนู่นนี่นั่นดู TikTok ดูอะไรใดๆแต่ยิ่งถ้าเราอยู่บ้านคนเดียวอ่ะโดยเฉพาะอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เราหรือว่าใครก็แล้วแต่ค่ะเราต้องบอกว่าแบบเออควรที่จะเอาโทรศัพท์เข้าไปนะเพราะถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเนาะไม่ว่าจะเป็นติดในห้องน้ำหรือว่าจะเป็นอาการใดๆใดๆอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถที่จะแบบใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่อะค่ะโทรหาเพื่อที่จะขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยนะคะหรือว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุค่ะเราอาจจะบอกว่าถ้าหากว่าอยู่บ้านคนเดียวหรือแม้แต่คุณผู้หญิงคุณผู้ชายก็แล้วแต่ที่อยู่บ้านคนเดียวอะค่ะแล้วก็ปิดประตูข้างนอกหมดแล้วนะประตูห้องน้ำก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบปิดจนสนิทเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายความว่าก็คือป้องกันไม่ให้เราอะมีภาวะที่แบบติดอยู่ในห้องน้ำอะค่ะคุณขาแบบกรพังอ่าลูกบิดพังอะไรแบบนั้น สุดท้ายแล้วนะคุณเอาจริงสติคือสำคัญมากจริงจริงๆแค่วันนั้นอะเรามโนว่าเราติดอยู่ในห้องน้ำแล้วเราก็แบบพยายามแบบควักคักคุกคักกับไอ้แกนกระดาษทิชชู่เพื่อที่จะเอามันออกมาหรือว่าจะใช้แบบ ตัวแบบบัตรเครดิตลองรูดมันออกมันก็ไม่ออกมันก็คือยังมีสภาวะเครียดนะตอนนั้นน่ะเราก็รีบรีบออกมาแล้วก็บอกแฟนบอกว่าเธอมันมันไม่ออกนะตามที่แบบในในในหนังสือเขาบอกว่ามันออกมันไม่ออกเพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีอื่นอ่ะแฟนเขาก็มีไอเดียแชร์มาบอกว่าเอาเป็นตัวฝักบัวค่ะพอดีที่บ้านเป็นแบบ แบบตัวที่มันเป็นเหล็กอะไรเงี้ยบอกว่าให้ถอดอันนั้นแล้วก็มาทุบๆๆอะไรเงี้ยค่ะและยิ่งถ้าเกิดว่านี้อ่านเจอนะเขาก็บอกว่าเราก็ต้องแบบดูในห้องน้ำเนี่ยมันจะมีช่องที่มันเป็นช่องหน้าต่างใช่ไหมคะถ้าหากว่าเราอยู่ที่บ้านเราอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะส่งเสียงออกมาจากตรงนั้นหรือถ้าหากว่าเป็นหอเป็นคอนโดอย่างเงี้ยค่ะก็จะผูกผ้ายาวๆเนาะในห้องน้ำมันจะมีผ้าเช็ดมือผ้าอะไรก็แล้วแต่ ห้อยออกมาอะไรออกมาแล้วก็ตะโกนออกมาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นช่องที่คนได้ยินอะไรแบบนั้นค่ะแต่ว่าสุดท้ายนี้นะคะคือสติคุณขาทุกอย่างค่ะถ้าเกิดว่าสติมาปัญญาจะเกิด ใช้หมองนั่งมาธิก่อนนะคะแล้วก็ พยายามคิดแก้ไขปัญหานะคะด้วยสตินะแล้วก็ค่อยๆแก้ไขกันไปนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะลุกนะคะแล้วก็ไปเอาอุปกรณ์ไว้ในห้องน้ำด้วยนะคะเพื่อให้ไม่ติดอยู่ในห้องน้ำทุกคนค่ะดูแล้วเราต้องตระหนักนะคะไม่ตระหนกค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เบาๆเนาะเหมือนแบบเป็นการมาเมาท์มอยกันก็ยังไงก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไงก็ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ